มีเกษตรกรมาถามผมบ่อยมากเลยนะครับว่าทำไมพืชไม่โตทั้งที่ใส่ปุ๋ยไปก็ครบทุกสูตรใส่ยาก็ครบแต่ทำไมใบยังเหลืองยอดยังนิ่งรากไม่เดินเพราะทุกการเพาะปลูกไม่ใช่แค่การใส่ปุ๋ยแล้วรอรับผลผลิตอย่างเดียวครับแต่เราต้องดูถึงปัจจัยอื่นๆควบคู่ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นโรคของพืชแร่ธาตุในดินค่ากรดต่างๆในดินหรือแม้กระทั่งสภาพอากาศครับสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับล้วนมีผลต่อการเจริญเติบโตและปริมาณของผลผลิตในแต่ละฤดูกาลก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยเราต้องเข้าใจพืชของเราก่อนครับเราต้องดูว่าพืชเราเนี่ยพร้อมที่จะกินปุ๋ยหรือเปล่าดินคุณดีไหมพร้อมที่จะรับการบำรุงไหมการใส่ปุ๋ยอย่างเดียวจึงไม่ใช่คำตอบทั้งหมดครับที่สวนโสภาของเรานะครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่พร้อมที่จะเติมเต็มทุกความต้องการของพืชไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนระยะไหนเรามีทีมให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำแก่พี่น้องเกษตรกรครับถ้าพี่น้องเข้าใจปัญหาของพืชที่ตัวเองปลูกอย่างแท้จริงแล้วนะครับก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนเพราะเราไม่ใช่แค่คนขายปุ๋ยแต่เราพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาของเกษตรกรชาวไทยผลผลิตดีคุณภาพชีวิตคุณก็จะดีขึ้นปุ๋ยตราสวนโสภาคือพลังที่จะทำให้สวนของคุณเดินหน้าต่อไปครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ